สวยแซ่บแพ็คคู่กับ Eco Car ราคาสุดฟีดสภาพป้ายแดง
สอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันท่ามกลางอากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวแดดร้อนแรงมากนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีลมก็ตามนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะรถที่เราจะพามาดูนะคะ บอกเลยว่าร้อนแรงไม่แพ้อากาศค่ะ นั่นก็คือเจ้า 2 คันนี้เลยค่ะ NISSAN Note 1.2 V 2 คันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยแซ่บมากๆ ภายในเนี่ยแซ่บไม่แพ้กับสีน้องเขาจะเป็นไงไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่คันแรกเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นปี 2019 นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพป้ายแดงสุดๆนะคะ เริ่มด้วยสีนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นสี Radiant Red นะคะ หรือว่าเป็นสีแดงนั่นเองนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของนิสสันเป็นโครเมียมนะคะ โครเมียมตัดกับกระจังหน้าเป็นรูปตัว V นะคะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ไฟจะเป็นไฟ LED กับไฟโปรเจคเตอร์อยู่ด้วยกันอย่างนี้นะคะ สว่างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่กระจกกันนะคะ กระจกนะคะของคันนี้กระจกเป็นแบบกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีเป็นไฟเลี้ยวอยู่ติดกับกระจกด้วยนะคะ กระจกก็สีแดงสีเดียวกับตัวรถเลยสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายภายนอกนี้นะคะ จะมีเป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเม็ดทับทิมนะคะ อันนี้นะคะเปิดแบบง่ายมากเลย ดึงแค่นี้แล้วเขาก็ขึ้นไปได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ พื้นที่ด้านหลังบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะคะ มีอะไหล่แม่แรงพร้อมนะคะ อยู่ข้างล่าง เบาะเนี่ยพับได้แบบแบนราบไปเลยนะคะ นี่นะคะ เบาะก็คือพับลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องผู้โดยสารกันค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ภายในของรถคันนี้แล้วนะคะ กับเจ้า NISSAN Note คันนี้นะคะ คันนี้นะคะ ระบบสตาร์ทจะเป็นแบบ push start นะคะ ก็คือปุ่ม start stop engine ก็จะอยู่ด้านซ้ายของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านนะคะ สวยงามมากๆ ด้านหน้านะคะเป็นสี Piano Black นะคะ ตรงคอนโซลหน้าสวยหรูดูแพงมากๆนะคะ ตัวนี้จอยังไม่ได้เป็นจอสัมผัสนะคะ แต่ว่าตัวนี้มีพวก FM AM CD ใส่มีเดียได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ตัวนี้มีระบบเชื่อมกับ iOS นะคะสำหรับท่านที่ใช้ iPhone iPod อีกนะคะ เพราะว่ามีไปตรง iPod เมนูนะคะ แล้วก็มาตรงด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น แอร์นะคะ เป็นระบบแอร์แบบปุ่มกดเป็นรูปโดนัทนะคะ ก็คือกิ๊บเก๋มาก เป็นเอกลักษณ์ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันแบบนี้นะ แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ เป็นเกียร์ CVT ทำให้ในการขับรถเนี่ย smooth ไหลลื่นสุดๆนะคะ แล้วก็ด้านหน้ามีที่วางแก้วน้ำ2แก้วนะจ๊ะ และหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาดูกันนะคะว่ามีเป็นที่เก็บของกระจุกกระจิกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีเป็น book service มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ เบาะเนี่ยนุ่มมากๆนะคะ เป็นเบาะผ้าและพื้นที่เนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เนี่ยตรงหัวก็คือแบบพอดีนะคะ แล้วก็ตรงขาก็คือพอดีนั่งได้สบายมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องเครื่องแล้วนะคะ สำหรับฝากระโปรงของเจ้าตัวนี้นะคะ ที่ค้ำเนี่ยจะอยู่ตรงด้านบนนะคะ เราก็ต้องเอามาค้ำตรงด้านล่างนะคะ สำหรับเจ้า NISSAN Note นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,198 ซีซี 79 แรงม้านะคะ ตัวนี้น้ำหนักเบาอัตราเร่งดี แรงบิดสูงในรอบเครื่องยนต์ต่ำนะคะ และที่สำคัญค่ะ ประหยัดน้ำมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าอัตราสิ้นเปลืองนะคะ 20 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรเท่านั้นค่ะ น็อตเดิมๆ สภาพเดิมๆ น็อตไม่เคยขยับสีแต้มจากโรงงาน คันนี้ใครได้ไปคือเหมือนกับว่าได้รถป้ายแดงมือใหม่ไปเลยค่ะ สำหรับเจ้า 2 คันนี้นะคะ กุญแจจะเป็นแบบ smart key นะคะ ก็คือ เราเนี่ยแค่ถือไว้นะคะ แล้วก็สามารถกดได้แล้ว กดตรงปุ่มนี้นะคะ อันนี้รถก็ล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือปลดล็อกนะคะ เดี๋ยวขอมาชมสภาพด้านในนิดนึงนะคะ สภาพด้านใน 2 ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเขาเป็นเหมือนฝาแฝดกันนะคะ ก็คือแบบสภาพเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวปังจะพามาดูเลขไมล์ของคันนี้กันค่ะ สำหรับเจ้ารถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2018 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 4368 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าสภาพการใช้งานเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเจ้าคันนี้กันเลยค่ะ และห้องเครื่องของเจ้าคันนี้นะคะ ก็คือสะอาดมากๆนะคะสภาพใหม่ และนี่ก็คือในห้องเครื่องของเจ้า NISSAN Note รุ่นปี 2018 นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าห้องเครื่องเดิมๆน็อตเดิมไม่เคยขยับนะคะ จากโรงงานเลยมีสีแต้มจากโรงงานด้วยนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ warning ติดอยู่ด้วยนะคะ รับประกันได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ชมเจ้า NISSAN Note 2 คันนี้ไปแล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่าเป็นยังไงแบบแซ่บซีดมากๆไหมล่ะคะ ถึงแม้ว่ารถจะดูแซ่บแล้วแต่บอกว่าราคาแซ่บกว่าอีกนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแฝดคนละฝาแต่ว่าราคาเดียวกันนะคะ เพราะราคาอยู่เพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ และที่สำคัญนะคะ ดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือน เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ 5,930 บาทเท่านั้นค่ะคุณค่ะ บอกเลยว่าคุ้มสุดอะไรสุดนะคะ คุณไม่ต้องเชื่ออย่างที่ฉันพูด คุณไม่ต้องเชื่อทุกอย่างที่ดิฉันพูดก็ได้นะคะ คุณสามารถมาดูได้ด้วยตัวคุณเองเลยค่ะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ มาทางถนนอุบลอำนาจ ตรงแยกวนารมนะคะ ตรงมาเลยค่ะ จะเห็นแม่มณียืนกวักมือเรียกสวยๆอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าสมมุติว่าชอบคันนี้นะคะ และอยากสนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของอยากจับจองค่ะ สามารถโทรหาปรางได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0619686399 นะคะ เบอร์นี้ใช้ค้นหา ID Line ได้นะคะ หรือว่าจะค้นหาเป็น ID Line เลยค่ะที่ maprang_artindy ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งๆไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถทุกคันนะคะ บอกเลยว่าเด็ดทุกคันนะคะ แล้วก็ฝาก Facebook Fanpage นะคะ ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะปังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าลมตีหน้ามาก แล้วก็ทรายเข้าปากเต็มไปหมดแล้วนะคะ เหมือนอยู่ริมทะเลเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย